ให้หายคันเดี๋ยวนี้ลองหายดูเล่นๆหรือจริงๆก็ได้นะคะแล้วก็พระคุณเจ้าได้มาร่วมบุญนะคะด้วยปัจจัยใช่ไหมคะ
อ่ะ
ด้วยปัจจัยตั้ง500แล้วเห็นใช้แรงกายด้วยนี่นา
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ครับ
อนุโมทนาด้วยค่ะ
เจริญพร
ถ้าพระคุณเจ้าอยากหายถาวรก็คือไม่ต้องกลับไปทำอีกนะคะแต่ถ้าพระคุณเจ้าอยากลองว่าดูซิมันจะกลับมาคันจริงไหมก็ลองไปฆ่ายุงดูนะคะ
อ่ะ ไม่เอาแล้ว
<laughs> ฆ่าอะไรก็ได้
อืม
นะคะ ส่วนอาการปวดหลังตอนนี้เป็นไงบ้างขณะเนี้ย
ก็ตั้งแต่มาที่นี่นะพอไปยังไปพูดให้พี่สาวฟังว่าเอ๊ะหลังมันจะหายปวด
ค่ะ
นั่งไม่ปวดมาอะไรเลยนั่งในรถ
ค่ะ
ที่นั่งรถมาปวดไหม
ปวด
ตอนนั่งรถมายังปวดอยู่
ปวดปวด
ค่ะเริ่มหายตั้งแต่ตอนที่เข้าเขตนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยพอตะกุยนี่ก็ไปนั่ง ก็นั่งพิจารณาตัวเองมันหายไปยังไง
ไปไหน
ก่อนนี่เคยปวดโอ้โหนั่งรถไปไกลๆไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
ปวดหลังปวดมาก
ค่ะเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะว่าลูกที่เคยทำแท้งเขาดีใจที่เห็นพระคุณเจ้ามาที่นี่เป็นเขตบุญที่วันนี้เขาได้ขึ้นสวรรค์สักทีเขาจองมาหลายสิบปีแล้วนะคะเขาไม่ได้อยากจองอยู่อย่างนี้หรอกแต่ว่าพระคุณเจ้าไม่รู้สักทีว่าเขาทรมานนะคะเด็กที่ถูกทำแท้งแล้วตายเนี่ย ถือว่าเป็นสัมภเวสีเป็นผู้ที่รอการเกิดเพราะเขายังไม่หมดอายุขัยเพราะฉะนั้นเขาจะได้รับสิทธิ์ในการ ไม่ถูกควบคุมเหมือนกับวิญญาณทั่วๆไปวิญญาณของคนที่ตายตามอายุขัยเนี่ยตายปุ๊บจะถูกควบคุมวิญญาณถ้าสมมุติว่าทำชั่วมาก็ไปยมโลกบ้างไปนรกไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานบ้างนะคะหรือถ้ามาสุคติภูมิก็ได้รับโอกาสให้มาเกิดเป็นคนหรือไปเป็นเทวดาเป็นพรหมหรือบางคนที่ขึ้นนิพพานได้ก็ไม่ต้องวนเวียนแต่สำหรับผู้ที่ตายก่อนอายุนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่ทำแท้งเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่รอการเกิดเป็นสัมภเวสีเป็นวิญญาณอิสระ ก็ไป จองเวรตามความแค้นของตัวเองได้เขาถึงติดตามพระคุณเจ้าให้ทุกข์ทรมานให้เป็นโน่นเป็นนี่แม้มาบวชแล้วจิตก็ยังไม่สงบ ใช่ไหมคะ
ยัง ก็นึกถึง มัน
มันอยู่ในใจอ่ะ
อยู่ในใจเราตลอดเลย
ค่ะแต่วันนี้พระคุณเจ้าจะปลดปล่อยเขาจะขึ้นสวรรค์แล้วนะคะค่ะพระคุณเจ้าส่งเขาเลยนะคะขอเอาบุญและอานิสงส์ พระคุณเจ้าพนมมือถึงพระพุทธองค์เลยค่ะขอให้อานิสงส์ที่พระคุณเจ้ามาทำบุญด้วยแรงกายด้วยปัจจัยและด้วยศรัทธานะคะ ขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับจิตวิญญาณของลูกทุกคนจิตวิญญาณของสัตว์ทุกจิตวิญญาณที่เคยฆ่าเคยเบียดเบียนทั้งกายวาจาใจขอให้โมทนารับบุญกุศลของพระคุณเจ้าทั้งศีลทานภาวนาและขอฉับพลันนรังสีบารมีของพระพุทธเจ้าและธรรมจักรของพระพุทธองค์จงมาสนับสนุนในการอุทิศบุญให้จิตวิญญาณทั้งหลายโมทนารับบุญกุศลในครั้งนี้และไปเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และสวรรค์ชั้นที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้พระคุณเจ้าได้ทำหน้าที่รับใช้พระศาสนาเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมทั้งปวง โดยฉับพลันทันทีนับจากบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญสาธุ
สาธุ
ไปแล้วนะคะลูกไปแล้ว
ดีจ้ะ
เมื่อกี้ยังเป็นสัมภเวสีเป็นวิญญาณที่ไม่สวย พอกราบ เนี่ยเขากราบ3 ครั้งขึ้นเป็นเทวดามีรัศมีกายสว่างไสวเลย ทีนี้พอเขาไปแล้วพระคุณเจ้าต้องทำบุญให้เขาตลอดไม่ใช่พอเขาไปแล้วเอาไม่แล้วไม่ต้องทำแล้วมั้งความดีและบุญกุศลเนี่ยต้องทำทุกวัน
ก็ทำเรื่อยจ้ะทำเรื่องบุญเรื่องอะไรนี่ทำเรื่อย
บุญเนี่ยแปลว่าความดี
ใครมาบอกอะไรแล้วก็ทำ
เดี๋ยวพระคุณเจ้าบุญแปลว่าความดีบาปแปลว่าความชั่วคำว่าความดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องทอดผ้าป่ากฐินสังฆทานสร้างโบสถ์วิหารความดีทุกอย่างนะคะแม้แต่การที่เปิดประตูให้คน นะคะหรือแม้แต่การพูดสอนธรรมะให้คนก็เป็นความดีเหมือนที่พระคุณเจ้าไปโกยหินเนี่ยก็เป็นความดี นะคะอันนี้เป็นความดีทุกอย่างที่ทำพอทำเสร็จปุ๊บให้อุทิศให้เขาเลยเดี๋ยวจะเอาหนังสือวิธีอุทิศบุญที่ได้ผลน่ะให้พระคุณเจ้าไปนะคะอุทิศเหมือนกับที่พาอุทิศถ้าลืมก็เปิดหนังสือดูนะคะแล้วเขาจะยิ่งเป็นเทวดาที่มีอานุภาพสูงขึ้นเรื่อยๆต่อไปอ่ะเขาเลิกจองเวรพระคุณเจ้าแล้วเขาจะมาช่วยเวลาสร้างบุญอะไรเขาก็จะมาช่วยโมทนามาช่วยอำนวยความสะดวกทุกอย่าง
น่าจะดี
นะคะอนุโมทนาด้วยค่ะสาธุเสร็จแล้วค่ะหายทั้งปวดหลังหายทั้งคัน
เดี๋ยวจะสร้างพระนี่สร้างเมื่อไหร่
สร้างพระวันที่
เดี๋ยวจะบริจาคสักพัน
14-15 เดือนสิงหาเนี่ยค่ะ
บริจาคไว้ได้ไหม
ได้ค่ะตามอัธยาศัยค่ะ อาจารย์ขอนั่นหน่อยสิขอชุดนั่นเลยชุดเซ็ตเนี่ยค่ะ
บริจาคสักพัน
อนุโมทนาค่ะพระคุณเจ้าอันนี้นะเป็นหนังสือวิธีอุทิศบุญที่ได้ผลให้พระคุณเจ้าอ่านแล้วอุทิศตามเนี้ยแล้วก็ให้ไปสอนญาติโยมอุทิศแบบเนี้ยใครมีเคราะห์มีบาปมีทุกข์เจ็บป่วยอะไรมาอุทิศแบบเนี้ยหายหมดนะคะถ้าอุทิศเป็นแล้วรู้จักเจ้ากรรมนายเวรนะหายหมดแล้วก็คาถาปโตเมตังหนังสือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็มีคู่มือหนีกรรมผิวพรรณที่โยมเป็นคนเขียนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลวงพ่อฤาษีลิงดำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาเขียนคู่มือนี้แล้วก็มีหนังสือการฝึกมโนมยิทธิของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็มีหนังสืออันนี้เป็นวิธีอุทิศบุญอันนี้เป็นซีดีการฝึกมโนมยิทธิหลวงพ่อจะได้ไปท่องภพภูมิต่างๆจะได้เห็นลูกไงว่าลูกเป็นเทวดาจริงอย่างที่โยมพูดหรือเปล่านะคะบอดี้โลชั่นเนี่ยเวลาปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนก็
จ้าจ้าจ้า จ้า จ้าจ้า อ๋อทา
ทานิดเดียวหายเลยให้ขอบารมีพระพุทธเจ้าพระอาจารย์รัตน์รัตนญาโนก่อนให้อ่านตรงนี้นะคะอ่ะถวายค่ะ
ยุวโนสุขังพลังเจริญพร
สาธุ
การเจ็บป่วยของพวกเรานั้นเกิดขึ้นเพราะกรรมของเราเอง นะฮะ เมื่อเราทำสิ่งที่ไม่ดีในอดีต มันก็ส่งผลมาสู่ตัวเรา สู่สุขภาพร่างกายของเรา นะครับนะฮะเพราะฉะนั้น การที่เราจะรักษา ให้หายโดยสิ้นเชิงเนี่ยนะครับ นะฮะ ต้องอาศัยการเปลี่ยนกรรมของเราด้วย ถ้าเผื่อเรามารับการรักษา แต่จิตใจเราก็ยังตกต่ำอยู่เหมือนเดิมเราเครียดเราอะไรต่ออะไรของเรานะฮะไม่มีความสงบ มันก็ รักษายากหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนกรรมของตัวเอง นะฮะเมื่อเราต้องมาแล้วก็ทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ พลังงานพีระมิดช่วยให้จิตใจ สงบได้ครับนะช่วยให้สงบได้ แต่ในใจของเราเนี่ยเราต้องมีความตั้งใจว่าเราจะเปลี่ยนตัวของเราเราจะไม่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีเราต้องรักษาศีลให้สมบูรณ์แบบนะครับ เราต้องขจัดกิเลสของเรานะฮะให้มากที่สุดเราถึงจะเปลี่ยนกรรมของเราได้ นะฮะเมื่อเรามีความตั้งใจเราเปลี่ยนกรรมของเราเนี่ย การรักษาโรคจะเกิดขึ้นได้ทันทีทันใด นะฮะเพราะว่ากรรมมันหมดไปครับกรรมมันหมดไป เราก็ไม่ต้องมีอาการ มีกรรมหรือมีโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้น
ข้าราชการบำนาญเป็นครูนะจ๊ะ
ครับ
อาจารย์2ระดับ7โรงเรียนวัดหลุมข้าว
ครับ
อำเภออะไรจ๊ะ
เพื่อปักธงชัยครับ
จังหวัด
นครราชสีมา
นครราชสีมาเป็นอะไรคะเอ็นคอร์ด
ผมไปบิณฑบาตผมก็กลับแทบจะไม่ถึงวัด
เดี๋ยวดูกรรมก่อนนะเป็นเพราะอะไรนะจ๊ะ
ครับครับ
รู้เห็นในการทำแท้ง
เคยที่ช่องห้องนี้แหละเขาทำกันนี่ผมก็นำ เพื่อนน้องสาวผม
จ้ะ
นนห้องนั่นห้องนั่นอ่ะพาเขาไปชี้
<laughs> พาไปเลย
พาเขาไป
จ้า
แค่พาไปแล้วเขาไปกันเองก็น้องสาวผม
ยังได้รับกรรมขนาดนี
ครับผม้โดนไป600,000ยังไม่ได้เท่าทุกวันเนี่ยโดนเขาโกง
จ้า เพราะไปรู้เห็นในการทำแท้งเจ้ากรรมนายเวรของจิตวิญญาณของเด็กเขาก็ตามพาให้เราเนี่ย
ครับ
ไปประสบข้อกรรมต่างๆทำร้ายร่างกายคน
ก็มี ตีเมียเมื่อกี้เนี่ยครับ
ตีเมีย ตบตีเมีย
ตีหลังเลยฝ่ามืออย่างแรงเขาว่าโก
จ้า
รธที่เขาไม่ไปด้วยตอนนั้น
แล้วมือเป็นยังไงบ้างอะตอนนี้
ตอนนี้ผม ยกมือไหว้ก็ไม่ชิดเพราะว่านิ้วล็อก
นิ้วล็อกเอานิ้ววางไว้ก่อนลองทำมือให้ดูซิยกมือไหว้
นี่ครับ
ไปผ่ามาแล้ว
ไม่ได้ยังไม่ทันผ่าแต่ไปผ่าตาเป็น
อ๋อมือเอามือก่อนเอามือก่อน
ต้อหิน มันจะปวดถ้าล็อกแล้วมันก็ต้องจับง้างออกคำตอนเช้าเนี่ยผมจะล้างหน้าผมก็มันจะอยู่รูปนี้ จับ
จ้า
แค่ออกอย่างนี้มันยังอยู่
จ้า
แล้วปวดครับปวดนิ้ว
ทีนี้ จะได้รู้กรรมหมดเลยว่ามือเนี้ยทำบาปอะไรมาบ้างหนึ่ง
ปวด ข้ามหมาสองตัวมันกินลูกไก่ดีผมก็เลยตีมันตาย หนึ่งตัวต่อ3-7 ปีต่อมาก็ตีอีกตัวหนึ่ง
จ้า
ที่จำได้คักแน่แต่ไก่นับไม่ได้
เก่ง เก่ง ทำบาปขึ้นนะจ๊ะ
ครับ ไก่ไม่ทราบกี่ตัวหลายจำนวนหลายตัว
อ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าสรุปว่ามือข้างนี้ทำบาปมา1ตีเมีย
ครับ
2
ตีปีนี้แหละครับ แต่ก่อนไม่เคยตีเลยแต่งงานกันมา10 กว่า 40 กว่าปี
จ้ะ
แต่ว่าวันนั้นเขาแต่งตัวแล้วเขาจะไปช่วยงานด้วยยังนึกยังไงเปลี่ยนใจไม่ไปก็เลยโกรธจัด ต้องไปขู่เขา
จ้ะ
ไม่ไปว่างั้นไม่ไปโดนตีเดียวว่างั้นเขาก็ไม่ไปจริงๆผมก็ตีกลางหลังเลยสุดมือเลยแล้วตีแล้วก็แท้
ตอนนั้นนิ้วล็อกก็ยัง
ยังไม่เป็นครับ ยังไม่เป็นอะไรตอนนั้น
ขอเชิญเมียมาทางนี้หน่อยค่ะ
เพิ่งปีตีวันนี้แหละเอ้ยตีปีนี้แหละครับตีมาครับ
ปีนี้ หลังจากตีเข้ามานานไหมนิ้วล็อกอ่ะ
มาไม่เกิน2 เดือนครับ
กรรมติดจรวดมากเลยนะคะ
ตีกลางหลัง อย่างแรง
คุณพ่อเนี่ยจะได้เป็นแบบอย่าง